แค่พวกคุณได้ยินชื่อของ Plants vs Zombies เนี่ย พวกคุณจะนึกถึงอะไรกันบ้าง เสียงเพลง เสียงดนตรีที่ยังคอยหลอกหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ หรือจะเป็นหน้าจอเมนูที่มีสนามหญ้าสีเขียว แล้วก็มีซอมบี้เดินเอื่อยๆเข้ามาในบ้านของเรา หรือบางทีพวกคุณอาจจะจำเป็นช่วงเวลาสมัยเรียนที่ได้แอบเปิดคอมพิวเตอร์เล่นตอนพักกลางวัน หรือจะเป็นการเล่นกับเพื่อนบนคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าที่บ้าน ทุกคนต่างมีภาพจำที่แตกต่างกันครับ แต่มันได้มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เรานั้นมีเหมือนกันนั่นก็คือ เราเคยได้รักเกมนี้กันมากขนาดไหน เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำสุดๆกันเลยทีเดียวแหละครับ และถึงแม้ว่าชื่อเกมเนี่ยมันอาจจะดูตลกดูไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่เชื่อไหมครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยกลับฝังอยู่ในใจใครหลายๆคนทีเดียวเลยแหละครับจนเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นเกมในความทรงจำของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่เลยก็ว่าได้เลยแหละครับความรู้สึกที่เราเคยมีต่อชื่อของ Plants vs Zombies นั้นก็ยังไม่เคยที่จะเปลี่ยนไปจนกระทั่งถึงทุกวันนี้กันเลยทีเดียว เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาพาย้อนความหลังนะครับว่าเกม Plants vs Zombies เนี่ยเขาได้เกิดอะไรขึ้นจากเกมที่เคยได้ดังที่สุด ตอนนี้เรียกได้ว่ามันไม่ได้ถูกพูดถึงอีกต่อไปแล้วล่ะครับ
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมอย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
จุดเริ่มต้นของเกม Plants vs Zombies นะครับ มันไม่ได้ถูกเริ่มสร้างมาจากบริษัทใหญ่ใดๆเลย แต่มันได้มาจากชายคนหนึ่งนะครับที่ได้มีไอเดียเรียบง่าย ซึ่งชื่อของเขานั้นนั่นมีชื่อว่า george fan ครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักออกแบบชาวอเมริกาที่หลงใหลในการสร้างเกมแนว casual ที่ไม่เหมือนใครครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เขาจะมาสร้าง Plants vs Zombies นะครับเขาได้มีผลงานชื่อดังที่ใครหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอย่างเกม Insaniquarium ครับซึ่งเป็นเกมเลี้ยงปลาสุดแหวกแนวที่จะผสมผสานระหว่างความน่ารักกับระบบป้องกันตู้ปลาครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่และแปลกประหลาดมากๆ แต่คุณเชื่อไหมครับว่ามันกลับประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งกันเลยทีเดียวละครับ ซึ่ง george fan เนี่ยเขาคือนักพัฒนาที่หลงใหลในไอเดียใหม่ๆ ซึ่งเขาเนี่ยได้มองว่าเกมที่เขาสร้างนั้นควรจะต้องเข้าใจง่าย และเข้าถึงได้ง่ายครับ และด้วยแนวคิดอย่างนี้เนี่ยตัวของเขาจึงเริ่มพัฒนาเกมใหม่ในภายใต้ของชื่อบริษัทอย่าง PopCap Game นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเกมเล็กๆ ที่ณเวลานั้นเขากำลังมองหาเกมที่แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปละครับ แนวคิดของ Plants vs Zombies เนี่ยมันได้เริ่มมาจากสิ่งที่ง่ายมากๆ นั่นคือเขานั้นต้องการที่จะสร้างเกมแนว Tower Defense แต่ไม่อยากให้มันเหมือนกับเกมวางป้อมทั่วไปครับ เขาอยากให้มันเข้าถึงคนที่ไม่เคยเล่นเกมประเภทนี้มาก่อน แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีความรู้ที่ลึกพอที่จะทำให้คนที่เล่นเกมเก่งอยู่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันท้าทายครับ และเขาเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนจากป้อมนะครับเป็นพืช เพราะมันดูขัดแย้งกับคำว่าซอมบี้ดีครับ ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ได้สร้างเสน่ห์ให้กับเกมอย่าง Plants vs Zombies นั่นเอง george fan และทีมเล็กๆ อย่าง PopCap นะครับได้เริ่มพัฒนาเกมและใช้เวลาเกือบประมาณ สาม ปีครับ เขาได้ตั้งใจให้ทุกอย่างในเกมนั้นมันถูกออกแบบมาให้เข้าใจได้ในเวลาไม่กี่วินาที แต่ มีอะไรให้ค้นหาอีกมากมายครับ และเมื่อเวลาเราเล่นต่อไปนะครับ หน้าจอหลักของเกมเนี่ยมันได้ถูกออกแบบมาให้ง่ายครับ โดยที่ด่านแรกของเกมนะครับได้ถูกดีไซน์ให้เหมือนกับบทสอนที่แอบแฝงครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้คำอธิบายอะไรเยอะเลย แต่พาผู้เล่นให้ค่อยๆ เข้าใจระบบผ่านการเล่นจริงครับ ซึ่งนี่คือแนวคิดเรียนรู้ผ่านการเล่นที่เกมหลายๆเกมนั้นพยายามจะทำแต่ไม่ใช่ทุกเกมครับที่จะทำได้ดีเท่ากับเกมอย่าง Plants vs Zombies และผมจะบอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่เพียงแค่ระบบของเกมที่โดดเด่นและดีเท่านั้นครับ ในเรื่องของเพลงประกอบนั้นยังได้ลอล่าชิกิฮาระนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักแต่งเพลงอินดี้ที่ใส่หัวใจลงไปในทุกตัวโน้ตครับ และผลลัพธ์ก็คือดนตรีที่ทั้งติดหู สนุกและแฝงไปด้วยอารมณ์ขี้เล่นแบบแปลกประหลาด จนกลายเป็นหนึ่งในซาวด์แทร็กที่เรียกได้ว่าแฟนๆนั้นจดจำได้กันตลอดกาลเลยทีเดียวแหละครับ และเมื่อตัวเกมเนี่ยได้เปิดตัวในวันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันเก้า บนแพลตฟอร์มอย่าง พี ซี และ Mac โอ เอส นะครับ ตัวเกมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดังเปรี้ยงในวันแรกเลย แต่หลังจากนั้นไม่นานครับ เสียงปากต่อปากก็เริ่มที่จะทำงาน เกมนี้เนี่ยได้ถูกพูดถึงในบล็อกรีวิวเว็บไซต์เกม และก็เว็บไซต์ในยุคนั้นอย่างเช่น Reddit หรือ GameFAQs นะครับ ซึ่งความชมเนี่ยเรียกได้ว่าท่วมท้นกันเลยทีเดียว และผู้เล่นนั้นก็เริ่มที่จะดาวน์โหลดเกมมาลองเล่น และติดหนึบเรียกได้ว่าแทบจะทันทีเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่ เกมนี้ก็สามารถเข้าถึงทุกคนได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยแหละครับ ด้วยการที่ออกแบบที่เป็นมิตรดนตรีที่ฟังง่าย และความรู้สึกที่รู้สึกว่าเกมนี้เราเข้าใจได้ แม้ว่าเราจะไม่ใช่เกมเมอร์ จากนั้นนะครับ Plants vs Zombies เนี่ยมันก็เริ่มกลายเป็นไวรัลครับ โดยที่มีคนเนี่ย stream เกมนี้เนี่ยผ่าน YouTube ในช่วงแรก ๆ และมี fan art มี community ที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานของ Plants vs Zombies นั่นเอง หลังจากการเปิดตัวบน พี ซี และ Mac โอ เอส ไปในปี สองพันเก้า นะครับ Plants vs Zombies เองก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น เพราะกระแสเกมนั้นมันดีเกินคาดมากๆ และทำให้ PopCap เองนะครับ รีบขยายฐานผู้เล่นโดยการ port เกมลงไปในแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างรวดเร็วล่ะครับ ในปีต่อมานะครับ เกมเนี่ยก็ได้กลายเป็นแอปยอดนิยมบน iOS และ Android โดยที่มียอดดาวน์โหลดพุ่งขึ้นสูงมากโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้โฆษณาแม้แต่บาทเดียว ใช้เพียงแค่คำว่าเกมซอมบี้ที่ใช้พืชป้องกันบ้านครับ ก็ทำให้คนนั้นอยากลองเข้ามาเล่นโดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมเลยครับ และตัวเกมเนี่ยเรียกได้ว่ามันกลายเป็นปรากฏการณ์ในวงการเกมอินดี้เลยก็ว่าได้ครับ ที่มันมีน้อยเกมมากๆ ที่จะทำได้ครับ เพราะเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกมขายดี แต่มันกลายเป็นหนึ่งในเกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนั้น เว็บไซต์รีวิวเกมชื่อดังก็ต่างยกให้ Plants vs Zombies เนี่ยเป็นเกมดีมากๆ ในหมวดของ Downloadable Game และ Strategy Game ครับ โดยเฉพาะเว็บไซต์อย่าง ไอ จี เอ็น GameSpot และ Destructoid นะครับ ที่ได้ให้คะแนนเกมนี้ เก้า เต็ม สิบ โดยพร้อมเพรียงกันครับ ต้องเรียกได้ว่ามันคือยุคทองของ Plants vs Zombies และชื่อชื่อนี้เนี่ยพูดที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักแม้แต่กระทั่งคนที่ไม่ใช่เกมเมอร์ก็ตาม มันเริ่มได้กลายเป็นชื่อสามัญที่เรียกได้ว่าใครๆก็รู้จักเหมือนกับการที่เราพูดคำว่า เฮ้ย เล่น Minecraft หรือยังหรือแบบรู้จัก Angry Bird ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ และความสำเร็จของ Plants vs Zombies เนี่ยมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่เกมมือถือหรือคอมพิวเตอร์เท่านั้นเพราะ PopCap เองนะครับก็ได้ทำการขยายไปทุกแพลตฟอร์มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo ดี เอส Xbox สาม สามหกสิบ PlayStation ทรี หรือจะเป็น พี เอส Vita ครับ ตัวเกมเนี่ยถูกออกแบบปรับแต่งมาให้เหมาะกับ controller ต่างๆ และมีโหมดพิเศษในบางเวอร์ชันครับ ซึ่งช่วยให้ฐานแฟนคลับเนี่ยมันขยายออกไปอีกมหาศาล และเรียกได้ว่า Plants vs Zombies เนี่ยมันกลายเป็นเกมครอบครัวที่ทั้งพ่อแม่และลูกๆสามารถเล่นด้วยกันได้ โดยไม่รู้สึกว่าตัวเกมนั้นยากเกินไป หรือเกมมันเด็กเกินไป และนั่นแหละครับที่ทำให้แบรนด์ของเกมนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆ โดยที่เกมอินดี้หลายเกมนั้นไม่เคยทำได้ครับ และนอกจากนี้เนี่ยความนิยมของเกมเนี่ยยังได้สร้าง culture ย่อยขึ้นมาที่น่าสนใจครับ มีทั้ง fan art มีทั้งคอสเพลย์หรือเพลงรีมิกหรือแม้กระทั่งคลิปสอนวางแผนเล่นด่านยากๆทำ challenge ต่างๆ ที่ผู้เล่นนั้นสร้างเองกันบน YouTube ซึ่งนั่นเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากครับ เพราะคุณอย่าลืมนะครับว่าเกมที่ดีเนี่ยมันจำเป็นจะต้องสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้เล่นครับ และที่สำคัญเกมนี้ไม่มีระบบเติมเงิน และไม่มีของให้ผู้เล่นนั้นได้ซื้อ ไม่มี loot box ไม่มีระบบสุ่มแบบเกมสมัยนี้อะครับ มันคือการประยุกต์ที่บริสุทธิ์ที่ผู้เล่นนั้นได้เต็มๆตั้งแต่เริ่มจนจบโดยที่ไม่มีอะไรมากั้นนั่นแหละครับ แต่แล้วครับจากจุดที่เกมนั้นเคยได้อยู่จุดสูงสุดบนความนิยมครับ ก็เรียกได้ว่ามันได้มีคลื่นลูกใหม่พัดเข้ามาและนั่นไม่ใช่กระแสอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงจากภายในครับ เมื่อ PopCap Game นะครับ บริษัทผู้พัฒนา Plants vs Zombies ถูกเข้าซื้อกิจการโดยบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Electronic Arts หรือ EA ในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ด้วยมูลค่าที่สูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ซึ่งการเข้าซื้อครั้งนี้เนี่ยในตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นโอกาสที่ดีครับ เพราะ EA เองเขาก็มีทรัพยากรมีช่องทางจัดจำหน่าย และมีแผนที่จะขยายแบรนด์ Plants vs Zombies ให้เติบโตมากยิ่งขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่มันได้กลายเป็นจุดที่ใครหลาย ๆ คนได้มองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบเกมนี้ครับ หลังจากการเข้าซื้อไม่นานนะครับ สิ่งแรกที่ได้เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน นั่นคือการปรับโครงสร้างของทีมงานนั่นเองครับ หลายคนที่เป็นทีมพัฒนาเดิมของ Plants vs Zombies รวมไปจนถึงตัวคนที่คิดโปรเจกต์นี้อย่าง George Fan ก็ได้ถูกปลดออกท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่ EA นั้นได้เข้ามาแทนครับ เพราะว่าตัวของเขาเองนั้นไม่เห็นด้วยกับการที่ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็น Free to Play พร้อมกับระบบ In-App Purchase หรือเรียกง่ายๆนะครับว่าเติมเงินเพื่อเล่นอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันขัดจากแนวคิดดั้งเดิมที่เขานั้นยึดถือมาโดยตลอดครับ เพราะเขาเนี่ยอยากให้เกมมันเข้าถึงง่าย เล่นจบได้จริง และไม่กีดกันผู้เล่นที่ไม่มีเงินจ่ายละครับ แนวทางที่ EA ต้องการนั้น นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ Plants vs Zombies มันได้กลายเป็นธุรกิจแบบเต็มรูปแบบครับ โดยที่เขาเนี่ยได้เริ่มผสมผสานระบบการสร้างรายได้ตามฉบับของเกมบริษัทใหญ่อะไรอย่างนั้นนะครับ และแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยเริ่มส่งผลชัดเจนในปี สองพันสิบสาม ครับ เมื่อ EA เนี่ยได้เปิดตัวเกมที่มีชื่อว่า Plants vs Zombies สอง It's About Time บนมือถืออย่างเป็นทางการครับ เกมภาคต่อที่แฟนๆเนี่ยรอคอยกันมาหลายปี กลับมาพร้อมกับกราฟิกใหม่ เนื้อเรื่องใหม่และด่านใหม่ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็มาพร้อมกับ Free to Play แบบเต็มตัวครับ มีการซื้อพืชพิเศษด้วยเงินจริง ระบบพลังงานจำกัดจำนวนครั้งในการเล่น หรือจะเป็นระบบเร่งเวลาและไอเทมที่คอยช่วยตอนผ่านด่านยากครับ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แฟนๆในภาคแรกนั้น คุ้นเคยแม้แต่น้อยครับ และแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดและมียอดดาวน์โหลดทะลุสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านครั้งภายใน สอง สัปดาห์ แต่เสียงสะท้อนจากผู้เล่นจำนวนมากเนี่ยกลับเต็มไปด้วยความผิดหวังครับ ในตอนแรกนะครับต้องเรียกได้ว่า Plants vs Zombies สองเนี่ยมันก็ยังคงสนุกอยู่ถ้าวัดจากมุมมองของผู้เล่นใหม่อะนะ แต่สำหรับแฟนๆเก่านะครับที่เคยชื่นชมความเรียบง่ายความ balance ของเกม และการที่เกมนั้นสามารถซื้อครั้งเดียวจบได้เนี่ยทุกอย่างมันกลับกลายเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากเดิมไปโดยสิ้นเชิงครับ หลายคนกลับรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นยากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็น หรือบางด่านเนี่ยเรียกได้ว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเกิดคุณไม่ซื้อไอเทม หรือไม่ซื้อพืชพิเศษครับ บางคนก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยได้ใช้คำว่า pay to win กับเกมอย่าง Plants vs Zombies เกมที่พวกเขารักไปแล้ว ในขณะที่ยอดดาวน์โหลดของเกมเนี่ยยังคงสูง และ อี เอ ยังคงได้เดินหน้าเต็มที่กับการอัปเดต Plants vs Zombies สอง ด้วยการอัปเดตพืชใหม่ๆ ซอมบี้ใหม่ๆ และด่านใหม่อย่างต่อเนื่องครับ ความรู้สึกของแฟนๆดั้งเดิมก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปช้าๆ จากความตื่นเต้นก็กลายเป็นความเฉยชา จากความผูกพันก็กลายเป็นความที่ไม่มั่นใจ ว่าเกมที่เขาเคยรักอย่าง Plants vs Zombies ยังเป็นเกมที่เขารู้จักอยู่หรือไม่ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างยิ่งในซีรีส์และเป็นช่วงเวลาที่แฟนเกมนั้นเริ่มถอยห่างจาก Plants vs Zombies ไปครับ และแม้ว่า Plants vs Zombies สองเนี่ยจะยังคงอยู่ในแนวทางเดิมของเกมภาคแรกครับ แต่ก็เห็นได้ชัดนะครับว่า อี เอ เนี่ยต้องการที่จะขยายแบรนด์ Plants vs Zombies ให้กว้างกว่าเดิม ให้มันไม่ใช่เพียงแค่ Tower Defense แต่ให้มันกลายเป็นแฟรนไชส์ที่สามารถขยายไปได้หลาย ๆ ทาง ซึ่งสิ่งที่เขานั้นได้เริ่มทำในการฉีกแนวนะครับ นั่นคือเกมอย่าง Plants vs Zombies Garden Warfare ที่เขาได้สร้างตอนปี สองพันสิบสี่ ครับ เกมภาคแรกและภาคแยกที่ไม่มีใครคิดว่า Plants vs Zombies มันจะกลายเป็นแบบนี้ได้ จากเกมที่เป็นเกมแนววางแผนแนวกลยุทธ์ก็ได้กลายเป็นเกมแนวยิงแบบ Multiplayer Third Person Shooter หรือ ที พี เอส แบบเต็มตัว ที่จะให้ผู้เล่นนั้นได้แบ่งฝั่งออกมาเป็น สอง ฝั่งนั่นคือพืชและซอมบี้และออกมายิงกันกลางสนามรบแบบ สาม มิติครับสำหรับบางคนเนี่ย Garden Warfare เนี่ยเขาคิดว่ามันคือลมหายใจใหม่ให้กับ Plants vs Zombies เพราะระบบเกมนั้นต้องเรียกได้ว่ามันสนุกเล่นกับเพื่อนมัน มีระบบตัวละครที่มีความกวนประสาทเหมือนเดิม และมีกราฟิกที่ดูสดใสน่ารัก และเต็มไปด้วย detail ที่น่าประทับใจครับ เกมที่มีคลาสให้เลือกเล่นอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pea Shooter ที่กลายเป็นสายยิง Sunflower ที่คอย heal อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีโหมดออนไลน์ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นกันได้อย่างหลากหลาย แต่สำหรับแฟนเกมเดิมเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเขาเนี่ยได้คิดว่า เกมมันได้หลุดแก่นจาก Plants vs Zombies เดิมไปแบบสมบูรณ์แล้วล่ะครับ เพราะต้องเรียกได้ว่ามันไม่มีอะไรคงเหลือจากความเป็น Tower Defense เดิมเลย และสิ่งที่พวกเขารักและผูกพันกลับกลายเป็นเพียงแค่ธีม หรือกลายเป็นแค่เปลือกนอกที่ภายในเกมนั้นมันไม่ได้มีอะไรเหลือจากเดิมอีกเลย ไม่ว่าเสียงของ community เกมนั้นจะแตกนะครับ แต่ Garden Warfare เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะตัวเกมเนี่ยมีผู้เล่นรวมกันกว่า แปด ล้านคนภายในปีแรกอะครับ และด้วยกระแสของ EA ที่ยังแรงอยู่ ก็ได้เปิดตัวเกมอย่าง Garden Warfare สอง ต่อมาในปี สองพันสิบหก ครับ ที่เพิ่มมาจากภาคแรกมีแผนที่ใหม่ มีโหมดคนเล่นคนเดียว ระบบ Hub World และการตกแต่งของ cosmetic ที่ละเอียดมากขึ้น แต่สำหรับคนหลายๆคนแล้วกลับมองว่านี่มันเป็นเพียงแค่การขยายจากของเดิมมาแค่นั้น ไม่ได้มอบความรู้สึกอะไรใหม่ๆ ให้กับผู้เล่นเลย ซึ่งก็ทำให้เสียงตอบรับเนี่ยเริ่มที่จะ drop ลงไปเรื่อยๆครับ และในปีเดียวกันนะครับทาง EA เนี่ยก็ได้ทดลองทำแนวเกมอีกแนวหนึ่งนะครับ นั่นคือเกมอย่าง Plants vs Zombies Heroes นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ เป็นเกมการ์ดนะ ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกฮีโร่นะครับว่าเขาจะเป็นฝั่งพืชหรือฝั่งซอมบี้ แล้วจัด deck การ์ดสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งในสนามแนวตั้งครับ ซึ่งถ้าถามว่าเกมมันคล้ายเกมอะไร Hearthstone ครับ ซึ่งจะเป็นการผสมนะครับกับแนวทางของ Plants vs Zombies ในรูปแบบใหม่ และเกมนี้เนี่ยมันดูจะตอบโจทย์ผู้เล่นที่ชอบความลึกทางกลยุทธ์มากๆครับ มีการ์ดให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย แบบ มีระบบคลาสเฉพาะตัวและมีระบบ พี วี พี แบบจริงจังเลยแหละครับ แต่มันก็ยังเป็นเพียงแค่ตลาดเฉพาะเท่านั้นครับ ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นตลาดที่ไม่ได้กว้างอะไรมากเหมือนกับทางด้านของเกมภาคแรกนะครับแต่ Heroes เนี่ยณตอนแรกเนี่ยมันก็ถือว่าดูเป็นเกมที่ดีนะ แต่มันก็ไม่สามารถเรียกแฟนๆ จากเกมภาคเก่ากลับมาได้ทั้งหมดครับ เพราะมันได้กลายเป็นเกมเพียงแค่คนบางกลุ่มนั้นที่จริงจังครับ และแฟน Plants vs Zombies เองหลายๆ คนก็เลือกที่จะปล่อยภาคนี้ไปครับ สุดท้ายนะครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย EA ได้ปล่อยเกมที่มีชื่อว่า Plants vs Zombies Battle for Neighborville นะครับ ซึ่งจะเป็นการต่อยอดจากเกม Garden Warfare นั่นเองครับ ซึ่งยังคงเป็น ที พี เอส อยู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้มี Open World สำรวจโลกทำ quest ปลดล็อกชุดแต่งตัว และจัดกิจกรรมตามฤดูกาลมากมาย เป็นเหมือนกับ Plants vs Zombies ในร่างของเกมยิง เอ็ม เอ็ม โอ ขนาดย่อมครับ แม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีระบบที่ดีขึ้น และขัดเกลาเกมให้ลื่นไหลครับ แต่นั่นมันก็ยังไม่ได้สามารถที่จะทำให้ดึงผู้เล่นเก่ากลับมาได้ ในขณะที่เป็นแบบเดียวกับตอนยุคทองนะครับ และสุดท้ายเองนะครับ EA ก็ได้ประกาศหยุดอัปเดตเกมเกมนี้ไปในตอนปี สองพันยี่สิบสอง ครับ โดยที่เขานั้นไม่ได้มีการสานต่อและภาคต่อๆไปใดๆทั้งสิ้นครับทำให้ Plants vs Zombies ในภาคของ ที พี เอส เนี่ยมันค่อยๆที่จะเงียบลงไป และกลายเป็นหนึ่งในเกมแฟรนไชส์ที่เคยเกือบไปไกลได้มากกว่านี้ครับ หลังจากที่ภาค Garden Warfare สอง และ Battle for Neighborville ค่อยๆเงียบลงไปในกลุ่มผู้เล่นทั่วไปนั้น ความเคลื่อนไห ใน Plants vs Zombies เนี่ยมันก็เริ่มที่จะเข้าสู่ยุคมืดของเกมเลยก็ว่าได้แหละครับ เพราะมันไม่ได้มีข่าวไม่ได้มีอัปเดต และไม่ได้มีการพูดถึงในสื่ออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เรียกได้ว่าณตอนนั้นเนี่ยคนเริ่มมองว่า Plants vs Zombies มันได้กลายเป็นเพียงแค่ชื่อในความทรงจำของพวกเขาแล้ว แม้ว่าจะยังมีผู้เล่นเฉพาะกลุ่มที่แบบยังเล่นหรือยังอะไรอยู่ แต่แฟนบางส่วนก็ยังคงพูดได้ว่าเขาก็ยังคงเล่นแค่ Plants vs Zombies ภาคแรกเพียงแค่ภาคเดียว และภาพรวมของซีรีส์เนี่ยมันก็ได้เหมือนกับการที่เกมนั้นมันตายไปโดยไม่มีหลุมศพนั่นแหละครับ แต่แล้วครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย EA ก็ได้ประกาศทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ความหวังนั้นลุกกลับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งก็ว่าได้นะครับ นั่นคือการที่เขานั้นพยายามที่จะอัปเดตเกมใหม่นะครับ นั่นคือเกมที่มีชื่อว่า Plants vs Zombies สาม ซึ่งเป็นเกมภาคหลักภาคใหม่ละครับ ที่จะกลับให้เกมนั้นเป็นเกมแนว Tower Defense แบบดั้งเดิมที่เคยเป็นมาก่อนครับ ซึ่งเกมเนี่ยได้ทำการเปิดตัวแบบ Soft Launch ในบางประเทศครับ นั่นก็คือประเทศฟิลิปปินส์และไอร์แลนด์ครับ โดยที่ได้ใช้ชื่อภาคว่า Welcome to Zomburbia ครับ โดยพร้อมภาพใหม่ที่สไตล์เป็น ทรี ดี แบบลื่นขึ้น ตัวละครเนี่ยถูกออกแบบมาใหม่ให้ดูร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น และได้มีเนื้อเรื่องที่ต่อยอดจาก comic ที่ได้ร่วมมือจาก Dark Horse Publishing ครับ แต่ถึงแม้ว่าการกลับมาของเกมเนี่ยมันจะดูเป็นเหมือนกับการกลับสู่รากเหง้า แต่ความรู้สึกของแฟนเกมหลายๆคนนั้นกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะครับ Plants vs Zombies สาม เนี่ยใช้ทั้งระบบพลังงาน ระบบสุ่ม ระบบสะสมวัตถุดิบ ระบบอัปเกรดตัวละครและไอเทมที่แบบเกมมือถือยุคใหม่เนี่ยมากขึ้น ซึ่งมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทำให้ภาคแรกเนี่ยประสบความสำเร็จครับ ความเรียบง่ายทั้งหมดกลับถูกแทนที่ด้วยความซับซ้อนแบบจำนวนมากโดยที่คนนั้นไม่ได้เรียกร้องครับ แม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะพยายามคืนชีพเกมโหมดใหม่ต่างๆ ภาพสวยขึ้น แต่เชื่อไหมครับว่ามันก็ยังไม่มีอะไรสามารถที่จะจุดกระแสเกมนี้ไปในวงกว้างได้อีกครับ และคุณเชื่อไหมครับว่า Plants vs Zombies สาม เนี่ยเปิด Soft Launch มาหลายปีมากแล้ว แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดบริการแบบเต็มรูปแบบทั่วโลกเลยจนถึงตอนนี้ครับ ในสายตาของผู้เล่นเนี่ยต้องเรียกได้ว่า Plants vs Zombies เวอร์ชั่นที่อยู่หลังจากยุคที่ EA เข้ามา ต้องเรียกได้ว่าได้ค่อยๆสูญเสียสิ่งที่มันทำให้พิเศษตั้งแต่ต้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวการใส่ระบบ Micro Transaction การตัดสินใจทางธุรกิจที่มันขัดแย้งต่อความรู้สึกของผู้เล่น รวมไปจนถึงการปล่อยให้เกมเนี่ยเงียบเกินจนไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลย ซึ่งนั่นมันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของเกมที่ถูกบริษัทใหญ่กลืนกินครับ และเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสินค้ามากกว่าประสบการณ์ที่คนนั้นได้รับครับ Plants vs Zombies เนี่ยอาจจะไม่ใช่เกมที่ใครจะพูดถึงในทุกวันนี้ แต่เมื่อคุณได้ยินชื่อแล้ว ทุกอย่างมันก็ได้ย้อนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีเบาๆที่ยังคงวนอยู่ในตอนเด็กๆ หรือจะเป็นหน้าจอคอมเก่าๆที่กระพริบช้าๆพร้อมกับภาพสนามหญ้าแบบเรียบๆที่เรานั้นอาจจะจำได้ไม่เคยลืม เรา อาจจะจำชื่อพืชได้ไม่ทั้งหมด หรือสูตรวางพืชว่าเราควรจะวางตรงไหนยังไงดี แต่เราสามารถจำได้ว่าเราเคยหัวเราะกับเกม เคยลุ้นและเคยเล่นซ้ำๆด่านเดิมเป็นสิบสิบรอบโดยที่ไม่ได้เบื่อ ซึ่งนั่นมันไม่ใช่เพียงแค่เกม แต่มันคือช่วงเวลาเล็กๆที่อบอุ่น และเมื่อเกมนี้ค่อยๆหายไปจากหน้าจอ พวกเราเองก็ยังคงเก็บมันเอาไว้อยู่ดี ภายในความทรงจำของเราที่ไม่เคยลืมเลือนไปไหนเลยแหละครับ